ยังหลายให้จำรัด
ฮะ
คะน้า
คะน้าหวาน
คะน้าหวานเป็นคะน้า
คะน้าฮ่องเต้
ฮ่องเต้ดิติ
ครับ
ปลูกงามข้างนอกโอ้ยเบิ่งเด้อพุ่นน่ะพี่น้อง เวลาเขาไปขายช่วงนี้ราคาดีบ่จำรัด
บ่บ่ มันไฟก็อิ่มแล้ว
<coughs> บ่มันอิ่มแล้ว
ครับ
มันกินหลายแล้วมันเถอะ
ครับคนอิ่มแล้ว
แต่ว่าปลูกอันนี้เนี่ยผมว่ามันหนาวมากหนาวถึงเมษาพุ่นเด้มันได้การอยู่เด้มันสิปลูกไปเรื่อยนี่
บ่
อืม
ปีนี้บ่
มีมันหนาวมีกุมภายังหนาวอยู่เนาะคักแท้
เออปีกายนี่หนาวฮอดมีนาแล้วปีกายนี่
แม่นมันหนาวพุ่นละเพราะว่าผักเขาก็งามครับเบิ่งมาเบิ่งพื้นที่ผักกันครับพี่น้องสุดยอดไปชมครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมแปลงผัก มีหลายผักสวัสดีก่อนดารารูปรอกันสวัสดีครับเป็นจำรัดเพียงได้ผักเข้าตื่นแต่เช้า
สวัสดีครับ ครับ ตื่นแต่เช้าหัวแต่เช้า
ไอ้หนุ่มนอนนาตัวนี้โอ้ยนอนนาเฝ้ายังล่ะ
<laughs> คนนอนนา คนนอนนาเลี้ยงงัวเลี้ยงปลูกผักเนี่ย
เออภรรยานอนน้ำอยู่บ่
ครับ <laughs>
<laughs> นอนหน้าครับสองเถ่าครับพี่น้อง ผักอีหยังไอ้จำรัดเนี่ย
ตัวนี้คะน้าครับ
คะน้าคะน้าเขาเอิ้นคะน้าหยังคะน้าหวานบ่
เป็นคะน้า คะน้าหวานคะน้าฮ่องเต้
อืมฮ่องเต้บ่
ครับ
ฮ่องเต้มันมีช่วงเร่งมาใหม่ๆนี่คือสิขายดีนะจำรัดเนาะ
ครับขายดี
อืม
ช่วงนี้ก็บ่ปานใดเขาอิ่มแล้ว
ว่า
แต่ว่าก็พอได้ขายอยู่เฮ็ดมัดใหญ่เอา
เออการปลูกข้าวเพียงในวิธีการปลูกข้าวนี่
นี่แหละครับหว่านมันก็พอ หว่านได้กะว่ามันพอปลูกก็เอามาปลูก
บ่ อืม
แยกออกมามาปลูก
ครับ แยกแยกคัดออกมา
ครับ
ปองละเท่าใดจำรัดเฮาซื้อมาตอนเฮามันเล็กใหม่ๆนี่
ไม่บ่แพงเด้ฟองละเจ็ดสิบแปดสิบบาทเท่านั้นเด้
บ่เจ็ดสิบแปดสิบได้จักแปลง
ห่วยได้หลายเด้ครับ
เบิดนี่บ่
ก็บ่ละอันนี้
ได้บ่ อันนี้ซื้อบ่จักจักกันกระป๋อง
นี่แล้วก็สองกระป๋องนี่แหละ
บ่
ครับ
การใส่ปุ๋ยใส่ต้อนไปไหน
ใส่ไปเรื่อยๆแล้วครับ
ใส่ไปเรื่อยๆติ
ครับเฮาอันกะว่ามันบ่นะเฮาก็หว่านยูเรียไป
อืม บ่ยูเรีย
ครับ ตัวนี้เป็นคะน้าธรรมดา
บ่คะน้าธรรมดานี่คะน้าธรรมดาก็งามเนาะตลาดเนาะ
ครับ
คะน้าธรรมดาผมผมว่ามันแซ่บ มันกินแบบนี้
เออลางคนก็ว่าเสียบ
มันกินคนรูปแบบได้พัดคะน้า
ลางคนก็ว่าลางคนก็ว่าของเต้เนี่ยมันคือไก่พันธุ์นี่
อืมคะน้าหมูกรอบแม่น
ครับ ลางคนก็ว่าคือคือไก่พันธุ์
คะน้าหมูกรอบต้องใส่ตัวนี้ดิ
ครับแม่น
เออคันใส่คะน้าตัวนั้นมันจะก้านมีแต่ก้านเด้
เพราะว่าอันคะน้าซุ่มฮ่องเต้คือว่าฮ่องเต้มันแซ่บเด้อว่าโอ้ยมันคือมัน
ฮ่องเต้ฮ่องเต้ที่เป็นประมาณนี้มันมาจำรัด
ครับ นี่แหละ
โอ้ห้องอันนี้เป็นคะน้าหวานนี่พี่น้อง
ครับ มันเริ่ม
การดูแลรักษาจำรัดอันใส่ปุ๋ย อายุมันโดนว่าอันคะน้านี่
ก็บ่โดนครับสองเดือนเดือนสองเดือนกันนี่แหละ
เดือนสองเดือนเก็บต้องเก็บขาย
ครับนี่เด้ซุ่มกำลังสิออกดอกนี่นี่
เอ อ
กำลังสิออกดอก
อันพื้นที่มันพื้นที่การ การปลูกเขาก็ให้หน้าแล้วนี่เนาะ
ครับปลูกไร่นา
<coughs> ไอ้จำรัดมีเทคนิคอย่างใดคือจังปลูกให้ยกร่องขึ้นมาจังซี่
เกับการฝนนี่แหละครับ
กันฝน
การฝนเพื่อฝน
หนึ่งกันฝนสองกันให้น้ำอยู่
ครับให้น้ำอยู่
ยกยกให้มันสูงๆขึ้นมาจังหน่อย
ครับ
อืมเป็นเทคนิค ของการปลูกครับ แล้วการใส่ปุ๋ยได้เฮ็ดจังได
ใส่ปุ๋ยก็ห้องพื้นพร้อม
เริ่มเริ่มแรกเริ่มแรกเลย
ปลูกไว้ก็หว่านเฮ็ดแปลงแล้วก็ห้องพื้นแล้วครับ
ห้องพื้น
ห้องพื้นแล้วก็ปลูกไว้ ห้องพื้นสูตรสิบห้าล่ะ
อ่า ห้องพื้นสูตรสูตรเสมอ
ครับ
ใส่หลายบ่แปลงหนึ่งนี่คือจังแถวนี่
ก็ประมาณธรรมดาแหละครับโรยไปโรยไปเพราะผิวๆนี่เพราะเขาใส่ตลอดเด้เขาต้องใส่ตลอด
อ่าอ่าอ่าเขาใส่ตลอดมันก็เลยงามหน่อยจังนั้นนะ
ครับ
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ใส่จะต่อไปแล้วใส่ช่องพื้นแล้ว
บัดนั้นก็มาหดน้ำแล้วก็ปลูกไปโลดแล้ว
ปลูกไปเลย
ครับ
ระยะห่างก็ประมาณสิบเซน
ระยะห่างก็คืบคืบนี่แหละครับสิบเส้นครับสิบเส้นนี่แหละ
<coughs> เกือบนึง ปลูกตามธรรมชาติเฮา
ครับ
บัดนี้ใส่ปุ๋ยโดนไปได้บัดนี้ใส่ปุ๋ยเท่านึง
กะว่ามันสีจางๆนะเขาก็ว่านยูเรียบัดนี้
อ๋อเอาเอายูเรียใส่
ว่านยูเรีย ครับบัดนี้ยูเรียเด้
<coughs> ยูเรียประมาณสิบห้ามื้อว่าหลังจากเขาปลูก
ยูเรีย ครับประมาณนี้แหละ
ยูเรียสูตรสูตรยูเรียมันสูตรใดก็ให้จำรัด
สองอาทิตย์ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์
ครับ
ผมเห็นนั่นไอ้จำรัดปลูกผักกันใส่ยูเรียผสมกับอันสูตรเสมอ
ครับ
มันมันไฟพร้อมกันเลยเอาใส่ห้วยเลยมา
ครับได้คือกัน
อืมอันนี้ก็คือกัน
ตัวนี้ใช้แต่ยูเรีย
<coughs> ยูเรียใส่ยูเรียอย่างเดียว
ครับ
โอ้แสดงว่าสลับยูเรียกับสูตรเสมอ
ครับ
บัดนี้จากสิบห้ามือใส่ยูเรียแล้วบัดที่ต่อมาเดี๋ยวบัดนี้
ก็ยูเรียไปตลอดครับยูเรียไปเรื่อยๆเพราะว่ายูเรียมันถูกเด้มันบ่ได้แพง
บ่ อ๋อ มันบ่แพง
ครับโลละ
บ่ได้ใส่สูตรเสมอบ่บัดนี้
บ่บ่เพราะว่ามันบ่เป็นหมากเด้ซุ่มนี่มันบ่เป็นผลมันเป็นแค่ใบซื่อๆบำรุงใบซื่อๆครับ
อ๋อ <coughs> บ่ ก็คือใส่ยูเรีย สูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์อ้าวได้เทคนิคมาอีกแล้ว
ครับ กาได้กะยามัน เดี๋ยวแต่ตามัน
<coughs> คือจังกาดยังไงสิเฮาขาย ไอ้จำรัดเอาไปขายไอ้เตือนเพิ่นไปขายลักษณะการจักบาท
นี่ครับ สามต้นสี่ต้นเท่านั้นแหละครับ
จักบาท
วางบ่เกิน
เศร้า
บ่บ่บ่ขายแพงปานขายสิบบาทครับมัดบักใหญ่ของผมนั่น
สิบ สิบบาทโอ้โหมันบักใหญ่ดิ
มันบ่คือส่วงออกใหม่ๆเด้
เออ
ออกใหม่ๆนี่ก็ห่วยต้นละสองบาทพุ่นแล้วครับ
มันงามเนาะจำรัดเนาะพวกนี้การมันยังไงสิสามต้นสี่ต้นก็สิบบาท
ครับ ครับ ครับ
เออได้การอยู่เว้ย
เขาก็บอกเขาพอสิบบาทเขาก็ซื้อบางคนเขาก็เคยซื้อเศร้า
อืม เออ พูดถึงการเฮ็ดผักปลูกผักหลายๆจังซี่คือยังฟังหุ่นเป็นหอมแมงนั่น
ครับหอมลำปางครับ
หอมลำปางหอม
นั่นละออกดอกมันจะออกดอกย่ามนี่แหละที่ผมเอาไปขายตลาดนี่
เออเขาเก็บไปขายเป็นมัดเป็นบ่
ครับเป็นมัด
เออมัดละสิบบาท
ครับ
เออไปขายตลาดต้องมีตลาดการตลาดก็สำคัญ
แมน
เฮ็ดจังไดแน่
ก็เคยไปเคยยังเขาก็หูจักสองทางมันเขาก็
เออเฮาต้องสองทางได้เนาะปลูกหลายประเดี๋ยวต้องมีตลาดได้เนาะ
ครับ แมนตลาดรองรับ
เออคันบ่มีก็
ผมบ่ได้ไปส่งไผได้นี่ขายเองได้นี่
ขายเอง
ครับขายเองอย่างเดียวเลย
นั่น คันขายเองเฮาก็ได้กำไรหลายขึ้น
ครับ
เออ
ไปส่งเขามันก็ถือ
อ่า
เดี๋ยวนี้มันถุงหนึ่งนี่ ถุงหนึ่งเก้ากิโลสิบโลให้มันอยู่ตลาดมันก็บ่ฮอดร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นั่น
อืมอืม
ถุงละหกสิบเจ็ดสิบบาท
ฟัง ฟังพุ่นอีหยังนั่น
ตัวนั้นตัวใดตัวแปลงยาวๆนั่นบ่
เออ มะเขือเทศบ่
ครับบักเขือเทศสีชมพู
เขียวทั้งพุ่นอีกเด้
ตัวนั้นถั่วดินครับ
ก็ดูแท้อยู่นี่ <laughs>
เฮ็ดไปจังซี่แหล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ให้มันขาดครับ
อืม เอาเบิ่งเบิ่งจำกัด
บ่ให้มันขาด
มีเบิด บ่อยมีบ่อยขาดไปหลายอย่างบ่มีหลายอย่างเนาะ
ครับ ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เพียงในบักพริกของปีนี้
บักพริกก็กำลังครับกำลังงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลอยทายอีกแล้ว
ครับให้มันอันงามก่อนจังเบิ่ง
บุละนอกจังย่างเข้าไปเบิ่งพุ่นอันนี้คือหัวลำปาง
ครับ ของลำปางมันสิออ้กดอกยามนี่เด้
โอ เออมันออกดอกเนาะ
ออกดอกพร้อมต้นบักม่วงออกบักม่วงออกดอกกับซุ่มนี่ก็สิออกดอก
อืมงามงามงาม
ครับนี่ล่ะ
เด็ดจังหน่อยกำหนึ่งสิบบาทหน่อยๆได้เนาะ
น้อยๆแล้ว สิบต้นให้ว่าดอกละบาทก็ว่าได้
รายการ
จะเรียกมา
อันนี้พักอย่างกันจ้ะนี่
ตัวนี้เป็นสลัดอีหยังก็สลัดเลดโอ๊ตเพิ่นน่ะนะ
โอ้มันเพื่อนเดียวแม่เพื่อนเดียวนั่นมันบอกเจ้าภาพมันบอก
บ่ขายบ่ทัน
บอกอ่ะ
หลาย
<laughs> การมันด้านที่มันหลายโอ้ได้การ
ขายบ่ทันมันหลายครับก็เลยออกดอก
อืม ได้การได้การ หอมป้อมมันราคาดีบ่ช่วงนี้
บ่บ่ครับ
ช่วงหนึ่งก็คือโลละร้อยสองร้อยพุ่น อาจารย์รัฐปลูกวัดปีเป็นบ่
ไม่ได้เสียครับปลูกไปเรื่อยๆ
เนี่ย ปลูกวัดปีเนาะ
ครับ
อืมเบิ่งสวนผักครับ ภาพรวมเพิ่นการดูน้ำเป็นในน้ำเฮา
น้ำมันก็บ่สมบูรณ์ในปีนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำคลองเขาเฮ็ดคลองดาดไหม
เขาเจ้าเฮ็ดคลองบ่ เออ
ครับเขาเฮ็ดคลองดาดไหมเขาจะใส่คลองปูนบัดนี้
อืม เออโอ้จะเฮ็ดคลองปูน
ครับน้ำมันก็เลย หยุดซะก่อน
ครับย่างส้มพื้นที่อาจารย์รัฐมาหาเพิ่นสี่ห้าปีแล้วล่ะครับพี่น้อง เป็น ช่วงบักพริกเพิ่น งามๆนี่โอ้ยคักปีนั้นครับว่าจะมามีเมล็ดดอกเมล็ดพันธุ์ผักสายพันธุ์นี่ก็ บัก เฮาเบิ่งในตลาดตลาดออนไลน์ก็ได้มีอยู่
นี่ครับนี่กำลังพริกเกลือ
โอ้ได้การเลยงามงาม
นี่กำลังสิใส่ดอกนี่ครับนี่กำลังสิใส่ดอก
กำลังติดดอกเนาะ
ครับกำลังจักหน่อยก็ลายละ
อื มเบิ่งพริกเพิ่นงามพริกเครือโบราณพี่น้อง
ครับโบราณ
เออเคยเบิ่งคลิปอันไอ้จำรัดตอนสมัยตะกี้บ่ครับมันเป็นการปลูกพริกที่แบบ มีเทคนิคของแต่ละคนสู้เสมอคือเก่า
ครับตัวนี้สูตรเสมอนี่ละก็ปุ๋ยคอกใส่กบไว้มันซุ่ม
อืมรดน้ำดูบ่จำรัด
หดสองหน่วยมันก็ตามที่จริงมันก็ต้อง
เออ
มือหดเอา
น้ำบ่มีเขาก็บาเอา
ครับ
การปลูกบักพริกนี่เป็นจังไดซั่นสูตรเฮา
บักพริกก็
อาจารย์รัฐก็ปลูกบักพริกเกลือมักปลูกพริกเกลือบ่
ครับ ห้องพื้นแล้วครับกับสูสิบห้านะครับห้องพื้นเลย
ห้องพื้นสุด
ยกร่องแล้วก็สูสิบห้าห้องพื้นโลด
อืมงาม
แล้วก็เอาพยางคุ้ม
ผ้ายางนี่ใช้ได้หลายปีเด้เนาะ
ครับ บ่ใส่ปีต่อปีครับอันวัดสุดเลยก็ทิมไปพร้อม
ปีหนึงบ่ เอาบ่
ครับนี่สายยางนี่ครับเตรียมน้ำยศนี่
อ๋อใส่ระบบน้ำหยด
ครับเตรียมไว้
แต่ว่าช่วงนี้น้ำหยดบ่ค่อยมี
ครับ เตรียมไว้สิ
คันคุ้มจังซี่เฮาก็บ่ได้ดูแลเรื่องหญ้าเนาะอาจารย์รัฐเนาะ
บ่บริยากน้ำยา
มันคุ้มปุ่มไปเลย
ครับ
นั่นจำนี่ ใส่สูตรเสมอไปจักมื้อเทื่อนึง
ก็ใส่เทื่อเดียวแล้วเลยเด้
บ่
ครับห้องพื้นเทื่อเดียวแล้วโลดบักคันเฮาก็จังใส่น้ำเหงาน้ำหยังเอา
แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็ใส่ลงไป
ครับ ปุ๋ยคอกถิ่มใส่เหงามันนี่ล่ะ
เป็นพริกโบราณปลูกซ้ำนี่ก็ได้หลายเงินอยู่เนาะ
ครับ ได้ห่วยได้อยู่ดอก
สี่ห้าพันหมื่นได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่
นั่น
ครับได้อยู่เพราะโลละร้อยร้อยเศร้าคนได้บักพริก
การ โอ้ยจักหน่อยช่วงจักหน่อยนี่ราคาสูงขึ้น
เดี๋ยวนี้ก็ร้อยเศร้าเดี๋ยวนี้
เอาบ่
ครับเดี๋ยวนี้ก็ร้อยร้อยเศร้า
บักพริกขึ้นแล้ว
มันแพงได้บ่คือบักพริกแดงได้
เอา แม่นบ่
คนละอย่างนี่ก็บักพริกแดง
แสดงว่าพริกโบราณ
ครับ
พริกเครือนี่สิ
คนสิมักบักพริกตัวนี้
บ้านนอกเฮาเนาะบ้านเฮาสิมักแบบนี้ใส่ตำสมใส่น้ำพริก
ครับ คนสิมักบักพริกอันนี้มันสิใส่แก้วใส่หยังพวกผู้ชายเขาสิมักบ่เขาบ่ค่อยมักบักพริกแดง
อืม แม่นความ
ครับ
คันแดงจะไวเลยก็บ่คักเนาะ
แต่เขาว่ามันเป็นจังไดเขาลางคนมักกัดน่ะนะ
เออ
แล้วคนมักกัดมักความเผ็ดของมันน่ะมันเปลือกบ่หนาซุ่มนี่มันกินพอดี
เออ เออ อืม บักพริกนี่ติ
ครับ
อันนี้พริกแต่ว่าปีนี้ผมรู้สึกว่างามเด้อจำนัด
กำลัง
สังเกต เป็นน้ำอากาศนำบ่
ครับเป็นน้ำอากาศเนาะอากาศมันดีอากาศมันดีมันบ่ร้อน
อากาศหนึ่งส่วน อ่า
แต่ว่าถ้าปลูกปลูกก็ปลูกช่วงนี้ล่ะเพราะก็
อืม
บ่ค่อยขึ้นเด้สะพยางพยางมันร้อน
บ่ อ๋อ
พยางมันร้อนต้นบักพริกคันเฮาปลูกใหม่ๆมันก็สิตาย
การปลูกช่วงนี้ก็สิงาม
ครับแม่น
อืม เป็นแนวทางในการปลูกพริกครับเดี๋ยวช่วงนั้นมันออกหน่วยงามๆสิมาหาอีกได้
ครับครับจังมาเบิ่ง
เออมาเบิ่งมาเบิ่งจักปีจักเดือนจังมันจะออกผลผลิตอาจารย์
ก็เริ่มไปเรื่อยนี่บ่เกินเดือนนึงเลยก็เลยนี่
บ่เกินเดือนหนึงก็ไล่ไปเลยที
ครับ เกินเดือนเดือนนึงมันก็เริ่มไล่ออกง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยแล้ว
อ่า ถ้ามันออกเรื่องๆสั่นถอนทิ่มซะ ผมว่า
<laughs> กะทิถอนอยู่
คันถอนทิ่มมันสิลามไปเบิดนี่
แม่น
เอาออกแล้วก็ปลูกใหม่
แม่นครับ มันเป็นไวรัสลงมันซื่อ
ไอ้รัดลงบ่มีวิธีแก้อยู่บ่จำรัด
โรคทิ่มมันแล้วเหรอ <laughs>
<laughs> โลกทิ่มติ
เพราะว่าเพราะว่าปุ๋ยนี่ทางใส่ซ้ำใดมันก็เฮายามเฮาฉีดยาฉีดปุ๋ยนี่
อืมอืมอืม
ทางใส่ซ้ำใดมันก็บ่มันก็บ่เปลี่ยน
อืม บ่อยู่บ่อยู่แม่นบ่
บ่เปลี่ยนสี
อ่าอ่า
ครับมันเหลืองก็คือเหลืองไปเลย
เหลืองก็เหลืองปึ้งเลยเนาะ
ก็เป็นหมากก็เป็นหมากอยู่แต่ว่าหักใบมันหักบ่ตก
อื
บ่บ่เปลี่ยนสี
มพูดถึงรายได้ การเพชรผักรวมเบิดเบิดตัวอย่างที่นั่นต่อปีไอ้จำรัดค่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้อยู่ดอกพอได้อยู่ได้กินอยู่พอได้พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
ได้อยู่บ่เสียได้แสนสองแสนบ่ ว่าอยู่ได้กินเนี่ยมันเท่าไหร่สองแสนได้อยู่บ่
ได้ใส่หนี้ใส่สินไปนี่
เบิดเป็นบ่
ครับ
<laughs> ได้การได้การ อืมคือชีวิตอยู่กับสวนเกษตร
ครับ
มีความสุขกับการเฮ็ดอยู่ตรงนี้
จังซี่แล้ว
เอาเป็นกำลังใจให้จำรัดก็มีรายได้เฮาก็ได้อย่างขี้ไร่ก็ปีละแสนก็ได้อยู่เนาะ
ครับครับ ได้ครับได้สบายอยู่ดอก
อ่าปีละแสนสองแสนเว้าเว้าหน่อยๆซื่อๆนี่
ได้ส <laughs>
<laughs> เอาเป็นกำลังใจให้
ครับครับ
ให้เตือนน้ำเดี๋ยวจะมาหาอีกว่าทั่วมาพริกออกหน่วยงามๆ
ครับ
เอาขอบคุณมากๆครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอด นี่ครับเป็นกำลังใจให้พี่ จำรัดพี่เตือนครับเป็นเกษตรกร ตัวยงเลยครับนี่ก็ทำมีรายได้ต่อปีก็แสนสองแสนพุ่นละ สุดยอดเป็นกำลังใจให้ เกษตรกรช่วงนี้ก็ป่าปลูกป่าเรียนรู้ครับต้องเรียนรู้ต้องมีการตลาดดีๆสุดยอดครับเป็นกำลังใจให้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ